สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหน่อยอสังหาทั่วไทยนะคะ วันนี้หน่อยพามาชม บ้านกันบ้าง บ้านหลังนี้นะคะ เป็นทาวน์เฮาส์หลังมุมตั้งอยู่ที่โครงการโกลเด้น ทาวน์ สอง ลาดพร้าวเกษตรนวมินทร์ค่ะ ขนาดเนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ตารางเมตร ในตัวบ้านจะประกอบด้วย สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว สามารถจอดรถได้ สอง คันนะคะ หน้าบ้านนะคะ กว้างอยู่ที่ หก เมตร ส่วนถนนหน้าบ้านกว้างอยู่ที่ เก้า เมตรค่ะ มองเห็นสนามเด็กเล่น ในตัวบ้านนะคะ ตกแต่งพร้อมอยู่เรียบร้อยนะคะ เจ้าของแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ ตู้เตียงโซฟานะคะ โต๊ะอาหารและก็ตู้เย็น และยังมีแอร์อีก ห้า ตัวนะคะ ถ้าเจ้าของนะคะ คนใหม่เข้ามาอยู่ได้เลยค่ะ หิ้วกระเป๋าก็เข้าอยู่ได้เลยนะ ถือว่าคุ้มมากๆ และห่างจากสระว่ายน้ำฟิตเนสเพียง ร้อย เมตรนะคะ มีรปภ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การเดินทางเข้าออกนะคะ เข้าจากซอยนวมินทร์ สี่สิบสอง และซอยประเสริฐมนูกิจ สี่สิบแปด ได้ ห่างจากถนนเกษตรนวมินทร์เนี่ยเพียง หนึ่งจุดสี่ กิโลค่ะ และถนนลาดพร้าวนะคะ ห้า กิโล และเดินทางไปถนนกาญจนาภิเษกนะคะ เพียง สิบ กิโล ใกล้ตลาดนัดมากมายนะคะ ตลาดนัดหัวมุม เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ บิ๊กซี สุขาภิบาลนะคะ แม็กแวลูนะคะ ซึ่งสะดวกสบายมาก และมีมหาวิทยาลัย โรงพยาบาล โรงเรียนชั้นนำต่างๆนะคะ ในบริเวณนั้น ซึ่งเป็นบ้านที่น่าจับจองเป็นเจ้าของณเวลานี้นะคะ เจ้าของบอกขายอยู่ที่ราคา สี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ถ้าจองวันนี้นะคะ สนใจนะคะ ลดอีก สองแสน บาท เหลือเพียง สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ เป็นราคาที่คุ้มมาก เพราะว่าตกแต่งเรียบร้อยพร้อมอยู่แล้ว และเป็นทำเลที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นบ้านหลังมุม ฝั่งตรงข้ามก็เป็นสนามเด็กเล่นด้วย ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดชมบ้านนะคะ ของจริงนะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า แปด ห้า แปด ค่ะ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมในคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ